เริ่มถ่ายไปเลย พอก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็เนื่องจากในช่วงนี้ครับมีการแพร่ระบาดของ การแข่งขันของเครื่องยนต์อเนกประสงค์ 6.5 นะครับ ไปไล่หลานในพื้นที่ภาคส่วนของประเทศไทยนะครับ ก็ยังไม่มีวัคซีนใดมาสามารถจะหยุดยั้งได้นะครับ ก็ทำให้ นักแข่งแล้วก็ ช่างมือเล็กมือใหม่มือเก่าประสบปัญหากันหลายๆท่านนะครับ ที่ประสบปัญหานะครับ พูดถึงเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ ก็หลายๆท่านก็ต้องนึกถึง แคมนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษอาจจะเรียกอะไรผมไม่รู้บางทีก็อาจจะเรียกว่า camshaft นี่คือ camshaft นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีนี่นะครับโอ้ แคมสไลด์สายซิ่งหรือว่าแคมองศาเทพนะครับ มาแนะนำเสนอนะครับ เราสามารถจะปรับแต่งองศาได้นะครับ overlap ได้นะครับ จนสามารถแต่งจนถึง 10 องศาได้นะครับ จริงๆแล้วมันใช้ไม่ถึง 10 องศาใช้ประมาณ 0.5 นะครับ แต่ว่าเราสามารถจะปรับแต่งได้ถึง 10 องศานะครับ แล้วก็ตัวรถแรงอัดเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมและที่สำคัญนะครับ น็อต3ตัวเนี่ย เราสามารถใช้ ประแจนี่นะครับ ขัน ได้อย่างแน่นหนานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าน็อต3ตัวเนี่ยผมสั่งชุบมาจาก ขี้โม้การช่างนะครับ รับรองสามารถให้ท่านขันถอดเข้าถอดออกเป็นร้อยๆพันๆรอบไม่ต้องกลัวหวานนะครับ แล้วส่วน ท่านใดนะครับที่ไม่อยากถอดฝาท้ายออกมา ให้เปลืองน้ำมันเปลืองโปรเกตนะครับ ก็นี่ครับ ส่งถอดฝาท้ายมาครับก่อนประกอบนะครับ ส่งฝาท้ายมาให้ผม แล้วผมจะ ตาเกลียวแล้วก็เจาะรูทำให้แบบนี้นะครับ ไว้ ให้ท่าน ใช้ประแจตัวนี้นะครับ เข้าไปตั้ง แคมองศาตรงนี้นะครับ แล้วก็มี2รูไว้เพื่อแอบมอง mark นะครับ สะดวกนะครับ ท่านสามารถจะ ถอด จูนปรับแต่งองศาของเครื่องได้จนท่านพอใจได้นะครับ แล้วก็สามารถไปจูนอย่างอื่นน้ำมันฝาไฟแคมอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับ แต่คลิปนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับ ของ 13 ก็มีนะครับ ตอนนี้ราคาจะเบาลงมาหน่อยนะเพราะว่าคู่แข่งเยอะ สนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ ทางเพจและ ทางเบอร์โทร หรือว่าทาง YouTube ช่องคนพันช่างนะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับผม